โยชิ กับผีหญิงในป่าซากุระ นานมาแล้วณหมู่บ้านเล็กๆ ชื่ออิซานะซึ่งตั้งอยู่ใกล้เชิงเขาที่เต็มไปด้วยป่าไม้ใหญ่ และมีต้นซากุระมากมาย มีเด็กหนุ่มชื่อโยชิ เขาเป็นลูกช่างไม้ธรรมดา แต่ขยันและเข้มแข็ง และใจดี ชอบเล่าเรื่องนิทานให้เด็กๆฟังทุกวัน แม้จะยากจน แต่ว่าโยชิก็ไม่เคยขออะไรจากใคร วันหนึ่งแม่ของเขาป่วยหนัก ยาและหมอ ในหมู่บ้านไม่สามารถช่วยได้ มีเพียงแต่รากไม้ดวงจันทร์ที่อยู่ในป่าซากุระที่ชื่อกันว่า มีพลังรักษาโรคแต่ในป่านั้นก็ไม่มีใครที่จะกล้าเข้าไป เพราะมีคนเชื่อกันว่า มีผีหญิงสาวเฝ้าอยู่ แต่โยชิไม่มีทางเลือกแล้ว เขาเตรียมตะเกียงน้ำดื่ม และเสื้อคลุมของคุณแม่ แล้วออกเดินทางเข้าสู่ป่าซากุระในคืนเดือนเพ็ญ เมื่อเขาเข้ามาในป่าซากุระก็เบ่งบานทั้งที่ไม่ใช่ฤดู บรรยากาศทั้งงดงามและเยือกเย็น กลีบดอกซากุระร่วงโรยเหมือนหิมะสีชมพู แต่ที่ลึกเข้าไปในป่านั้น มีหญิงสาวผมยาว ใส่ชุดสีขาว ยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ โยชิรู้ได้ทันทีเลยว่า นี่คือผีหญิงสาวในป่าซากุระ หญิงสาวกล่าวด้วยเสียงอันเยียบเย็นว่า เจ้ามาทำอะไรในดินแดนของข้า โยชิคำนับและเล่าเรื่องราวของแม่ของตนด้วยความจริงใจ ไม่หวาดกลัว ไม่โกหก ไม่ขอพรใดๆ นอกจากรากไม้นั้น หญิงสาวเงียบไปครู่หนึ่งแล้วกล่าวว่า ข้าคือวิญญาณของหญิงที่รอคนรักมาหลายร้อยปี ต้นไม้นี้ที่เจ้าเห็นคือต้นที่ข้าผูกคอตาย ผู้ใดที่เด็ดรากไม้นั้นวิญญาณก็จะตามติดไปตลอดชีวิต โยชิกล่าวด้วยเสียงอันหนักแน่นว่า ถ้าข้าต้องแบกเงาผีไปตลอดชีวิตเพื่อให้ท่านแม่หายข้าก็ยินดี ผีหญิงสาวมองเขาอย่างเนิบนาน แล้วรอยยิ้มบางๆก็ปรากฏบนหน้าของเธอ ไม่มีใครเคยพูดกับข้าอย่างนี้ ที่เหมือนมนุษย์จริงๆ มานานนักแล้ว ข้าจะให้รากไม้นั้นแก่เจ้า และจะติดตามเจ้าไปจริง แต่ไม่ใช่เพื่อสาปแช่ง ที่จะเฝ้ามองเจ้าด้วยความเงียบงัน โยชินำรากไม้กลับไป หมอยาทำยาให้แม่ของเขา และแม่ก็หายดี ตั้งแต่วันนั้นชาวบ้านก็ได้เห็นเงาของหญิงสาว สวมชุดสีขาวบนเนินเขาในคืนที่ซากุระเบ่งบาน เธอไม่ได้หลอกหลอนใครๆ แต่ยิ้มให้อย่างอ่อนโยนและมีเสียงเล่าลือกันว่า ใครก็ตามที่เดินทางเข้าไปในป่าด้วยใจอันบริสุทธิ์ มักจะได้ยินเสียงหญิงสาวร้องเพลงโบราณอย่างไพเราะ โยชิกลายเป็นช่างไม้ที่มีชื่อเสียง เขาไม่ได้ร่ำรวย แต่เป็นที่รักของผู้คน และเขามักจะปลูกต้นซากุระต้นใหม่ทุกปีบนเชิงเขาที่เขามองเห็น